ใบมะกรูด อกไก่ โหระพา นมสด ถั่วฝักยาว พริกแกง วันนี้เราจะทำ ผัดพริกแกงถั่วจ้า ผัดพริกแกงให้หอม ใส่ไก่ลงไปผัด น้ำตาล ชูรส ถั่วฝักยาว ผัดให้สลดสักนิดนึงนะ นมสด ตัวนมเนี่ยเพิ่มความอร่อยนัวเชียวละ ทุกคนดูสีสีน่ากินมาก อืม เอาต้องสองแล้วนะ มะกรูด นัวสุดสีน่ากินสุดอุ้ย ใดๆคือหิวมากตอนนี้ เราจะเพิ่มนมอีกนิดนึงนะ ชอบความจุยซี่ โอ้โห น่ากินมาก ต้องดูนี่เห็นปะ อื้อหือ น้ำลายไหล ใบโหระพา ใส่เยอะๆ จุกๆไปเลย ให้สลดหน่อยนะ อื้อหือ เสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ ผัดพริกแกงถั่ว